สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครับ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมาก ๆ ชุดหนึ่งมาคุยกัน เป็นข้อมูลเกี่ยวกับคัมภีร์ฮินดูโบราณ ที่ต้องบอกว่าทรงอิทธิพลที่สุดเล่มหนึ่งของโลกเลย นั่นก็คือภควัทคีตาครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าทางศาสนานะคะ แต่มันเป็นบทสนทนาเชิงปรัชญาที่แบบ เข้มข้นมาก แล้วก็เกิดขึ้นกลางสนามรบเลยด้วย
ใช่ครับ เรื่องหน้าที่ศีลธรรม ความหมายของชีวิต โอ้โห มาครบเลย แล้วมันเริ่มจากคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อนักรบที่เก่งที่สุด เกิดลังเลใจที่จะสู้ในสงครามที่สำคัญที่สุดในชีวิต เพราะว่าศัตรูตรงหน้าคือญาติพี่น้องคืออาจารย์ของตัวเอง
นั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเลยค่ะ และเป็นสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลย ช่วยให้ภาพรวมของคัมภีร์เล่มนี้หน่อยได้ไหมครับว่า มาจากไหนมีความสำคัญยังไง
ได้เลยค่ะคำว่าภควัทคีตาเนี่ยนะคะ ถ้าแปลกันตรงๆก็คือบทเพลงแห่งพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง เป็นส่วนเล็กๆ ของมหากาพย์ที่ใหญ่กว่านั้นมาก ที่ชื่อว่ามหาภารตะค่ะ
อ๋อ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ อยู่ในบรรพที่ 6 มีโสโลกภาษาสันสกฤตอยู่ประมาณ 700 บท คาดกันว่าน่าจะเขียนขึ้นราวๆศตวรรษที่ 1 หรือ 2 ก่อนคริสตกาล
โห เก่าแก่มาก
มากค่ะ แล้วฉากหลังของเรื่องทั้งหมดเนี่ย ก็คือบทสนทนาระหว่างเจ้าชายอรชุน กับสารถีของท่านคือพระกฤษณะ
ซึ่งพระกฤษณะนี่ก็ไม่ใช่แค่สารถีธรรมดาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ ท่านคืออวตารของพระวิษณุ บทสนทนาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกลางทุ่งกุรุเกเศษก่อนที่สงครามจะเริ่มขึ้นแค่ แป๊บเดียวเองค่ะ
แค่ฉากเปิดก็ดราม่าแล้วนะครับ งั้นเราเข้าไปสู่ใจกลางของวิกฤตกันเลยดีกว่า ในเอกสารเล่าภาพได้ชัดมากว่า อรชุนขอให้พระกฤษณะขับรถม้าไปอยู่ตรงกลางระหว่างสองกองทัพ
ค่ะ
พอเขาหันไปเห็นฝ่ายตรงข้ามมีทั้งปู่ ทั้งอาจารย์ที่เคยสอนยิงธนูให้
มีแต่คนที่เคารพรักทางนั้นเลย
ใช่ครับ ญาติพี่น้องเต็มไปหมด แล้วเขาก็แบบหมดแรงเลย ทิ้งคันธนูแล้วบอกว่าสู้ไม่ไหว การฆ่าคนเหล่านี้เพื่อแย่งชิงอาณาจักร มันเป็นบาปเกินไป
เป็นภาวะที่เรียกว่าทางสองแพร่งของจริงเลยนะคะ ในใจของอรชุนตอนนั้น มันคือการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างสองสิ่ง
คืออะไรกับอะไรครับ
หนึ่งคือสวธรรม หรือหน้าที่ตามธรรมชาติของวรรณกษัตริย์ที่ต้องรบ กับสองก็คือความรู้สึกส่วนตัว ความผูกพันที่มีต่อครอบครัวและครูบาอาจารย์
หน้าที่กับหัวใจ
ใช่ค่ะ อะไรสำคัญกว่ากัน
ซึ่งนี่คือจุดที่พระกฤษณะต้องเข้ามาแทรกแซง แต่ที่น่าสนใจคือ ท่านไม่ได้แค่พูดปลุกใจว่าสู้สิอะไรแบบนั้น แต่กลับเริ่มด้วยบทเรียนปรัชญาที่ลึกซึ้งมาก
ถูกต้องเลยค่ะคำสอนแรกที่พระกฤษณะให้อรชุน ไม่ใช่เรื่องสงครามเลยนะคะ แต่เป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตและความตาย ท่านสอนเรื่องอัตมัน
อัตมัน
ค่ะ ซึ่งก็คือตัวตนที่แท้จริง หรือวิญญาณที่อยู่ข้างในเรา ท่านบอกว่าร่างกายที่เราเห็นเห็นกันอยู่นี่ มันเป็นของชั่วคราว เดี๋ยวก็ต้องเสื่อมสลายไป แต่อัตมันเนี่ยเป็นอมตะไม่มีวันตาย
อ๋อ
ไม่มีอาวุธไหนทำลายได้ การตายของร่างกายก็เหมือนเราถอดเสื้อผ้าเก่าที่ขาดแล้วไปใส่ชุดใหม่เท่านั้นเองค่ะ
เป็นการเปลี่ยนมุมมองเรื่องความตายไปเลยนะครับ คือแทนที่จะมองว่ามันจบสิ้น ก็มองว่าเป็นการเปลี่ยนผ่าน แต่ผมก็สงสัยอย่างหนึ่งนะ การบอกว่าวิญญาณไม่ตายเนี่ย มันจะช่วยให้อรชุนรู้สึกดีขึ้นกับการที่ต้องไปฆ่าญาติพี่น้องตัวเองจริงๆเหรอครับ มันดูเหมือนเป็นเหตุผลที่เข้าข้างตัวเองไปหน่อยไหม
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และพระกฤษณะก็รู้ว่าแค่นั้นยังไม่พอ ท่านก็เลยเชื่อมโยงเรื่องอาตมัน เข้ากับแนวคิดเรื่องสวัสธรรม หรือหน้าที่ตามธรรมชาติต่อไปอีก
ครับ
อรชุนเกิดมาในวรรณะกษัตริย์ หน้าที่ของเขาคือการปกป้องธรรมะ การปฏิเสธที่จะรบในสงครามที่ชอบธรรมครั้งนี้เนี่ย จึงไม่ใช่ความเมตตา แต่เป็นการละทิ้งหน้าที่
อ๋อ
การไม่รบต่างหากที่เป็นบาป
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันจะนำมาซึ่งความอัปยศและเป็นบาปยิ่งกว่าการรบเสียอีก พูดง่ายๆก็คือ พระกฤษณะกำลังบอกว่าการทำตามหน้าที่ที่ถูกต้องของตัวเองสำคัญกว่าความรู้สึกส่วนตัว
เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ใช่แค่การสั่งให้ไปรบ แต่เป็นการยกระดับปัญหาของอรชุนให้ใหญ่ขึ้นไปอีก กลายเป็นคำถามว่าจะใช้ชีวิตยังไงให้ถูกต้องและหลุดพ้นจากความทุกข์
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งในเอกสารของเราชี้ว่า ภควัทคีตาได้สังเคราะห์เส้นทางปฏิบัติที่เรียกว่าโยคะ เอาไว้หลายสาย เพื่อเป็นคำตอบของเรื่องนี้
ถูกต้องค่ะ พระกฤษณะไม่ได้ให้แค่คำตอบเดียวนะคะ แต่เหมือนกับมอบชุดเครื่องมือทางจิตวิญญาณ ให้อรชุนเลือกไทยเลย ซึ่งก็มีอยู่ 4 เส้นทางหลักๆ
ครับ
ทางแรกที่โดดเด่นมากคือกรรมโยคะค่ะ หรือหนทางแห่งการกระทำ
เส้นทางนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันเกี่ยวกับการกระทำโดยตรงเลย แนวคิดหลักของมันคืออะไรครับ
หัวใจของกรรมโยคะคือ จงทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุด แต่จงสละผลของการกระทำนั้น
สลับผลของการกระทำ
ใช่ค่ะ หมายความว่าให้เราทุ่มเทกับการกระทำอย่างเต็มที่ แต่ไม่ต้องไปยึดติดหรือคาดหวังกับผลลัพธ์ ไม่ว่ามันจะออกมาสำเร็จหรือล้มเหลว ชนะหรือแพ้
แต่ในทางปฏิบัติมันเป็นไปได้จริงๆเลยครับ ที่คนเราจะทุ่มเททำอะไรสุดชีวิตเลยนะ แต่กลับไม่รู้สึกอะไรเลยกับผลของมัน มันดูแทบจะขัดกับธรรมชาติของมนุษย์เลยนะครับ
เป็นเรื่องที่ท้าทายมากค่ะ แต่นั่นคือเป้าหมายของมัน การไม่ยึดติดในผลลัพธ์ ไม่ได้แปลว่าไม่ใส่ใจนะคะ แต่หมายถึงการไม่ให้ความอยากได้ใคร่ดีในผลลัพธ์มาเป็นแรงขับเคลื่อนการกระทำของเรา
อืม ในคัมภีร์ใช้คำเปรียบเทียบที่สวยงามมากเลยครับว่า ผู้ที่ปฏิบัติกรรมโยคะจะไม่แปดเปื้อนด้วยบาป ดุจใบบัวที่ไม่เปียกน้ำ
เหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เพราะเมื่อเราทำโดยไม่หวังผล การกระทำนั้นจะกลายเป็นการบูชา แล้วมันจะปลดปล่อยเราจากโซ่ตรวนของกรรมดีกรรมชั่วได้ในที่สุด
สำหรับอรชุนแล้วนี่ก็คือการบอกให้รบอย่างเต็มที่ในฐานะนักรบ แต่ไม่ต้องไปพะวงว่าผลจะเป็นยังไง
ถูกต้องค่ะ
พอจะเห็นภาพแล้วครับ เหมือนเปลี่ยนแรงจูงใจจากการทำเพื่อตัวเอง ไปเป็นการทำเพื่อหน้าที่
ค่ะ หรือเพื่อสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น
งั้นเส้นทางที่2ที่พระกฤษณะเสนอล่ะครับ
เส้นทางที่2คือภักติโยคะค่ะ หนทางแห่งความรักและความภักดี
ภักติโยคะ
ถ้ากรรมโยคะเน้นที่การกระทำภักติโยคะจะเน้นที่หัวใจ คือการอุทิศทุกการกระทำทุกความคิด ทุกความรู้สึกด้วยความรักแด่พระเจ้า ซึ่งในที่นี้ก็คือพระกฤษณะภควัทคีตายกย่องว่านี่เป็นหนทางที่ง่ายที่สุด เข้าถึงได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหน
อ๋อ ไม่ต้องมีความรู้สูงหรือต้องฝึกอะไรซับซ้อน
ไม่ต้องเลยค่ะ ขอแค่มีใจรักและศรัทธาอย่างแท้จริงก็พอ
งั้นเราก็มีหนทางของการกระทำกรรมโยคะ กับหนทางของหัวใจภักติโยคะ แล้วสำหรับคนที่ถนัดใช้ความคิดล่ะครับ มีเส้นทางสำหรับพวกเขาไหม
มีแน่นอนค่ะ นั่นคือหนทางที่ 3 ชัญญาณโยคะ
ชัญญโยคะ
ค่ะ หนทางแห่งความรู้และปัญญา เส้นทางนี้คือการใช้สติปัญญา การไตร่ตรอง เพื่อแยกแยะให้เห็นความจริง ว่าอะไรเป็นของจริงแท้ อะไรเป็นแค่มายา
ครับ อะไรคือสัจธรรมที่ยั่งยืน อย่างเช่น อาตมัน และอะไรคือสิ่งชั่วคราวที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อย่างเช่น ร่างกาย ความสำเร็จ ความล้มเหลว
เป็นเส้นทางสำหรับนักคิดนักปราชญ์โดยเฉพาะเลย ใช่ค่ะ คือการใช้ปัญญาเป็นเครื่องมือในการเข้าถึงการหลุดพ้น
ครบเลยนะครับ ทั้งการกระทำอารมณ์ สติปัญญา แต่ดูเหมือนจะขาดไปอย่างหนึ่ง เรื่องของการควบคุมจิตใจโดยตรง การฝึกสมาธิล่ะครับ
นั่นคือเส้นทางสุดท้ายค่ะ ราชโยคะ หรือหนทางแห่งการฝึกจิตและการทำสมาธิ จริงอยู่ที่ในภควัทคีตาอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องนี้มากเท่า 3 ข้อแรก แต่ก็ได้วางรากฐานสำคัญเอาไว้เกี่ยวกับการควบคุมลมหายใจ การควบคุมจิตใจให้นิ่งสงบ ซึ่งแนวคิดนี้เองที่เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตมาเป็นรากฐานของศาสตร์แห่งสมาธิในยุคต่อๆมาเลยค่ะ
เรียกได้ว่าคีตาได้ให้ภาพรวมของทุกเส้นทางที่เป็นไปได้ไว้หมดแล้ว
ครบถ้วนเลยค่ะ
แต่ถึงแม้จะได้รับคำสอนทั้งหมดนี้แล้ว ในเอกสารก็บอกว่าอรชุนก็ยังลังเลอยู่ จนถึงจุดที่เขาขอร้องให้พระคริสนาแสดงร่างที่แท้จริงออกมา
ใช่ค่ะ เพื่อขจัดความสงสัยให้หมดสิ้น
และตรงนี้เองที่เรื่องราวดำเนินมาถึงจุดไคลแม็กซ์ที่น่าตื่นตะลึงที่สุด
ใช่ค่ะ มันคือฉากวิศวรูปหรือการสำแดงร่างแห่งจักรวาล เป็นฉากที่ทรงพลังมาก เพราะพระกฤษณะบอกไว้ก่อนเลยว่า ตาของมนุษย์ธรรมดาทั่วไปไม่อาจทนดูภาพนี้ได้
ก็เลยต้องประทานตาทิพย์ให้
ถูกต้องค่ะ ประทานให้เป็นการเฉพาะเลย
ภาพที่เอกสารบรรยายไว้นี่มันเหนือจินตนาการจริงๆนะครับ อรชุนเห็นจักรวาลทั้งมวลอยู่ในร่างของพระกฤษณะ
ค่ะ
มีความรุ่งโรจน์เจิดจ้าเหมือนดวงอาทิตย์นับพันดวงระเบิดออกพร้อมกัน
อือหือ
แต่ที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นคือ เขาเห็นกองทัพนักรบจากทั้งสองฝ่ายกำลังวิ่งกรูเข้าไปในปากอันน่ากลัวของพระองค์
เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ
ใช่เลยครับ
และในวินาทีนั้นเองที่พระคริสนะได้ตรัสถ้อยคำที่เป็นอมตะที่ถูกอ้างอิงไปทั่วโลกว่า เราคือการเวลาผู้ทำลายล้างโลก
ครับ
และบอกกับอรชุนว่าจริงๆ แล้วนักรบเหล่านี้ล้วนถูกการเวลาก็คือพระองค์นั่นแหละค่ะ สังหารไปล่วงหน้าแล้ว
อ๋อ
ตัวอรชุนนั้นเป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้น
พอได้เห็นภาพนั้น อรชุนก็สิ้นความสงสัยทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ฉากวิศวรูปนี้เองที่ทำให้อรชุนตระหนักได้อย่างถ่องแท้ว่า ตัวเขาเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ในแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก
สงครามครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของเขาอีกต่อไป
ถูกต้องค่ะ แต่เป็นไปตามครันรองของจักรวาล หน้าที่ของเขาคือการเป็นเครื่องมือทำให้ธรรมะกลับคืนมาเท่านั้นเอง และจุดนี้เองที่ทำให้คัมภีร์เล่มนี้ทรงพลังและเปิดกว้างต่อการตีความอย่างมหาศาลในยุคต่อๆมา
ซึ่งประเด็นเรื่องการตีความนี่น่าสนใจมากครับ เพราะเอกสารของเราแสดงให้เห็นว่าคัมภีร์เล่มเดียวกลับถูกใช้เพื่อสนับสนุนแนวคิดที่ต่างกันสุดขั้วเลยฮะ
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนกับว่าภควัทคีตากลายเป็นกระจกเงา ที่สะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจของผู้ที่หยิบมันขึ้นมาอ่าน
อืม
โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องสงครามและความรุนแรงสำหรับมหาตมะคานธี ผู้ยึดมั่นในหลักอหิงสาอย่างสุดๆ กระจกบานนี้สะท้อนให้เห็นสงครามภายใน
สงครามในใจ
ใช่ค่ะ ท่านตีความว่าทุ่งกุรุเขตเศษคือจิตใจของเราเอง และสงครามก็คือการต่อสู้ระหว่างฝ่ายดีกับฝ่ายชั่วในตัวเรา
คัมภีร์นี้ก็เลยกลายเป็นรากฐานของสันติวิธีสำหรับท่านไปเลย
ถูกต้องค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน กระจกบานเดียวกันนี้ พอไปอยู่ในมือของคนอื่น กลับสะท้อนภาพที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง
ใช่ค่ะสำหรับนักชาตินิยมอินเดียบางคน อย่างบาลากังคทาติล็อก กระจกบานนี้สะท้อนภาพของสงครามที่ชอบธรรมเพื่อปลดแอกชาติจากการเป็นอาณานิคม เขามองว่าคัมภีร์นี้สนับสนุนให้ยุคขึ้นสู้ไม่จำเป็น
หรือแม้แต่ในบริบทของไทยเอง ก็มีการใช้วลีรบเถิดอรชุน เพื่อปลุกเราให้ใช้ความรุนแรงเหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งก็เป็นการตีความในอีกรูปแบบหนึ่ง
แล้วก็ยังมีอีกมุมมองหนึ่งที่วิพากษ์วิจารณ์คัมภีร์นี้โดยตรงเลยด้วยสิ
มีค่ะสำหรับ B.R. อัมเบดกา บิดาแห่งรัฐธรรมนูญอินเดีย กระจกบานนี้สะท้อนภาพของการกดขี่ ท่านวิจารณ์ว่าภควัทคีตาถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อปกป้องระบบวรรณะที่เหลื่อมล้ำ
แล้วก็ให้ความชอบธรรมกับการใช้ความรุนแรงของชนชั้นปกครอง
ใช่ค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวบทไม่ได้เปลี่ยน แต่ผู้อ่านเปลี่ยนไป การตีความก็เปลี่ยนตามไปด้วย
มา คือกรณีของ J. Robert Oppenheimer บิดาแห่งระเบิดปรมาณู
อ๋อ เรื่องนี้
เขาเป็นนักศึกษาภาษาสันสกฤต และอ่านภควัทคีตาอย่างลึกซึ้ง และหลังจากที่เขาได้เห็นการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ครั้งแรกสำเร็จ เขาก็ได้อ้างถึงโศโลกจากบทที่ 11 ซึ่งก็คือคำพูดของพระกฤษณาตอนแสดงวิศวรูปนั่นเอง
ท่านพูดว่าอะไรนะคะ
เขากล่าวว่า บัดนี้ข้าได้กลายเป็นความตาย ผู้ทำลายล้างโลก
โห เป็นการหยิบยกมาใช้ในบริบทสมัยใหม่ที่ทรงพลังและน่าสะพรึงกลัวมากนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าถ้อยคำจากคัมภีร์โบราณเมื่อหลายพันปีก่อน ยังคงสะท้อนความจริงอันน่าหวาดหวั่นของมนุษย์ได้จนถึงยุคปัจจุบันเลย
ครับ ตั้งแต่การต่อสู้ในใจของคนคนหนึ่ง ไปจนถึงการสร้างอาวุธที่ทำลายล้างโลกได้ทั้งใบ พอเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้ว จะเห็นได้ว่าภควัทคีตาไม่ใช่แค่คัมภีร์ที่สั่งให้คนออกไปรบอย่างที่เข้าใจกันผิวเผิน
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันคือบทสนทนาที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง เกี่ยวกับการทำหน้าที่โดยปราศจากความยึดติด การค้นหาความหมายของตัวตน และการอุทิศตนเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า
ความงามของมันอาจจะอยู่ที่การเปิดพื้นที่ให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ
เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ชัยชนะที่แท้จริงของอรุณชุน อาจไม่ใช่การชนะสงครามที่ทุ่งกุรุเกษตร แต่คือการที่เขาสามารถเอาชนะสงครามในใจของตัวเองได้
อืม
เขาตัดสินใจลุกขึ้นรบ ไม่ใช่เพราะความเกลียดชังหรือความโลภ แต่เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า นั่นคือหน้าที่ที่ถูกต้องของเขาเพื่อรักษาสมดุลของโลกเอาไว้
เป็นบทสรุปที่ลึกซึ้งมากครับ
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราขบคิดต่อนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเอง เราทุกคนต่างก็มีสนามรบของตัวเอง
จริงครับ
ที่ซึ่งหน้าที่กับความรู้สึกส่วนตัว มันขัดแย้งกันอยู่เสมอ คำถามคือ เมื่ออยู่ในสถานการณ์แบบนั้น เราจะหาพระกฤษณะหรือเสียงนำทางจากข้างในของเราได้อย่างไร
แล้วอะไรคือการกระทำที่ถูกต้องที่แท้จริงสำหรับเรากันแน่ เป็นคำถามที่ต้องกลับไปคิดต่อเลยครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาลงแล้วนะครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ จาก Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ